เรื่องของค่าครองชีพบ้างนะครับ เมื่อวานนี้คุณภูมิธรรมรองนายกและรัฐมนตรีพาณิชย์เนี่ยก็มีการบอกแล้วว่า เดี๋ยวจะมีการมอบความสุข เป็นของขวัญปีใหม่กับประชาชนคนไทย
ค่ะ
ลดภาระค่าครองชีพ สิบห้า ธันวาคมปีนี้ถึง
อืม
สิบห้า มกราคมปีหน้า
ค่ะ
เดี๋ยวจะมีมหกรรมลดราคาสินค้านะคุณจอย
อา
เออ ดูแลแบบเต็มที่นะครับ แต่อีกหนึ่งเรื่องที่ประชาชนสนใจคือเรื่องของราคาหมู
อืม
ราคาหมูนะตอนนี้ตามกลไกตลาดต้องบอกว่าอาจจะลดลงมาสักหน่อยนึงแต่หลายคนก็มีความเป็นกังวลเรื่องของหมูเถื่อน
ใช่ค่ะ
อ่า หมูเถื่อนเนี่ยว่าตอนนี้เนี่ยการการกำกับดูแลคดีเนี้ยมันถึงไหนยังไงแล้ว
อืม
ได้สอบถามทางท่านอธิบดีกรมการค้าภายในท่านบอกว่าเรื่องของหมูเถื่อนต้องให้เป็นไปตามกระบวนการของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ตอนนี้ก็อยู่ในชั้นพนักงานสอบสวนนะครับ โดยทางด้านของคุณวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยม อธิบดีกรมการค้าภายในท่านเปิดเผยในการแถลงข่าวสถานการณ์ราคาสินค้าประจำสัปดาห์นี้นะครับ พบว่าราคาเฉลี่ยเนื้อหมูแดงเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท ลดลงเล็กน้อยจากสัปดาห์ก่อนที่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง บาทนะครับ ขณะที่รัฐบาลเดินหน้าแก้ปัญหาปราบปรามหมูเถื่อนอย่างเข้มข้น ทางอธิบดีกรมการค้าภายในท่านก็บอกว่าตอนนี้ไม่สามารถให้ข้อมูลใดๆได้ เนื่องจากอยู่ในชั้นของพนักงานสอบสวน ให้เป็นหน้าที่ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ส่วนของกรมการค้าภายในเองก็มีหน้าที่ในการกำกับดูแลเรื่องของราคาหมูอย่างใกล้ชิด ให้มีความสมเหตุสมผลนะครับ ส่วนกรณีที่มีรายงานว่าทางคุณศักดินัยนุ่มหนู สสตราดพรรคก้าวไกล ในฐานะที่เป็นประธานกมธ.การเกษตรและสหกรณ์สภาผู้แทนราษฎร จะเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็น ดี เอส ไอ กรมปศุสัตว์ กรมศุลกากร รวมถึงกรมการค้าภายใน เข้ามาให้ข้อมูลเรื่องการนำเข้าหมูเถื่อน ทางอธิบดีกรมการค้าภายในท่านก็บอกว่ายังไม่มีการพูดคุยกันเรื่องนี้แต่อย่างใดนะครับ แล้วก็ท่านบอกด้วยนะครับว่าทางกรมการค้าภายในขานรับนโยบายรัฐบาล ในการลดภาระค่าครองชีพให้กับพี่น้องประชาชน ด้วยการรับมอบนโยบายจากคุณภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ จัดมหกรรมลดราคาสินค้า และก็ร่วมมือกับผู้ผลิตผู้ค้าห้างค้าปลีก จัดลดราคาสินค้ารับปีใหม่ ระหว่างวันที่ สิบห้า ธันวาคมปีนี้ ไปจนถึง สิบห้า มกราคมปีหน้า ซึ่งขณะนี้กรมการค้าภายในอยู่ระหว่างการเพิ่มเติมจำนวนผู้ผลิตและผู้ประกอบการ รวมถึงห้างร้านต่างๆ ที่จะเข้าร่วมโครงการนะครับ เพื่อช่วยลดค่าครองชีพ ซึ่งประเมินว่ามูลค่าที่จะประหยัดได้เกินกว่า หนึ่งพัน ล้านบาท เป็นการมอบของขวัญปีใหม่กับพี่น้องประชาชนคนไทยนะครับ
ติดตาม PPTV HD สามสิบหก ได้ทุกช่องทาง และอย่าลืมกด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดี ๆ อีกมากมาย